ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ การเงินติดชีวิตป่วย รีบทำเลยทันที หนี้19 ล้านยังผ่านมาได้ อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตมันแย่ ถ้ายังไม่ได้ฟังเรื่องนี้ หญิงสาวโดนโกง19 ล้าน จนหมดตัว ล้มและพังทั้งครอบครัว การเงินติดชีวิตก็ป่วยตาม หลังจากรู้วิธีนี้ หนี้19 ล้านผ่านมาได้แล้ว ต่อไปก็มีแต่รุ่งกับรวย ใครติดหนี้ มีวิบากกรรมอยู่ อย่ารอรีบทำเลยทันที ท่านผู้ฟังครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอเล่าประสบการณ์ชีวิตสุดเลวร้ายไว้ดังนี้ เราทำธุรกิจกับพี่สาวเพื่อนสนิท รู้จักกันมานานตั้งแต่ม.1 บ้านก็สนิทสนมกัน เห็นเขาทำมาก่อนกับนายทุนคนอื่น ก่อนหน้าเรา2 ปี จนเขามาบอกว่ามีปัญหา นายทุนเอาเปรียบ เขาทำงานคนเดียว แต่นายทุนบีบเอากำไรไปคนเดียว เขาแทบไม่ได้อะไร เราสงสารอยากช่วยพี่ เลยช่วยลงทุนต่อให้ ทำด้วยกันมาหลายปี จนมีกำไรและเติบโต จึงพากันตัดสินใจเปิดบริษัทร่วมกัน และรู้สึกเหมือนฝัน ทุกอย่างเป็นไปได้ดี ออเดอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งของทุกอย่างปกติ บริษัทมีโกดัง มีไปส่งของในไซต์งาน มีเอกสารทุกอย่าง เงินจ่ายปกติ กู้ธนาคารได้ปกติ พอยิ่งนานทุกอย่างก็ยิ่งดีเรื่อยๆ เราก็ไปกู้เงินมาเพิ่มทุน และยังมีหุ้นส่วนกับคนอื่นๆอีก แต่ตอนก่อนปีใหม่ พี่สาวเพื่อนบอกว่าสิ้นปีงานเยอะมาก ถ้าไม่สั่งของให้ลูกค้าก็จะโดนค่าปรับ และค่ายกเลิกสัญญา เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะที่ผ่านมาทุกสิ้นปีงานจะเยอะแบบนี้ตลอด แต่แค่เดือนเดียวก็ได้ทุนที่ลงไปคืน เราเลยเอาเงินเก็บไปช่วยกันลงงานหมด แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง หลังปีใหม่มาเริ่มมีปัญหา จ่ายไม่ตรง บ่ายเบี่ยงไปบ้าง บังคับถามไปมา อยู่ดีๆก็บอกว่าโดนโกงไป แต่พอขอ statement มาเช็ค สรุปคนที่โกงคือตัวเขาเอง ยอมรับมาเองว่าที่ผ่านมา ไม่เคยมีงาน มีแค่ช่วงแรก ตอนหลังคือปลอมทุกอย่างขึ้นมา เราช็อกไปเลยค่ะ เงินเรา เงินพ่อแม่เรา พ่อแม่สามี ญาติเรา เพื่อนเรา รวมกันประมาณ19 ล้านบาท หุ้นส่วนคนอื่นๆอีก คนละ 10-20 ล้าน ความเสียหายเยอะมาก ถามก็บอกเอาเงินมาจ่ายกำไรให้ทุกคน แต่คิดยังไงก็มีเงินหายไป ไม่ยอมบอก จนตอนนี้โดนฝากขังไป เพราะตำรวจกลัวหนี พอมาคุยกันทุกคน คือสรุปที่ผ่านมาเขาโกหกทุกคน เขาคือ18มงกุฎแท้ๆเลย หลอกแม้กระทั่งน้องแท้ๆกับสามีของตนเอง คนละหลายล้าน คนรอบตัวเขาโดนหมดทุกคนเลย แต่ครอบครัวเราพังลงหมด เพราะเราเห็นว่าได้กำไรดี เราก็ไปชักชวนทุกคนมาลงทุน ทั้งพ่อแม่ พี่ป้าน้าอา พ่อแม่สามี ช็อกไป กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเดือน ทะเลาะกันกับพ่อจนดิ่ง รู้สึกพาทุกคนมาพัง จากตายไปเลย เคยจะคิดตัวตายด้วยซ้ำ ดีที่สามีกับแม่มาพยุงไว้ เราเหมือนคนจะเป็นบ้า ตัวสั่น ไม่มีเรี่ยวแรงจะยืน ควบคุมตัวเองไม่ได้ พอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ ก็รู้สึกไร้แนวทางที่จะไปต่อ ดีที่มีเพื่อนมาคอยช่วยประคอง หาอะไรให้ทำ และช่วยคิดแก้ปัญหา คนที่โดนด้วยกันก็อาจจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ เดี๋ยวดิ่งเดี๋ยวหาย เราเป็นอยู่แบบนี้ เพราะรายรับมันสวนทางกับรายจ่ายอย่างหนัก เงินที่เหลือนิดหน่อยก้อนสุดท้ายก่อนโดนโกง เราก็ไปจ่ายคืนให้เพื่อน ที่เราชวนเขามาลงทุน จนเงินตัวเองจะหมด บางคนก็เข้าใจให้เวลาเราตั้งหลัก แต่บางคนก็ไม่ยอมให้เราจ่ายไปกำไรอยู่เลย ทางที่เราก็โดนโกงไปหมดตัวแล้วเหมือนกัน มันเครียดมาก นี่ธนาคารเราก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ตัวเราไม่เครียดเรื่องนี้ เราจะโดนอะไรก็โดนไป เรายอมรับได้ แต่พ่อแม่พี่น้องต้องมาเดือดร้อนไปด้วย เราเครียดมาก ไหนจะเงินคนอื่นอีก เครียดเป็นที่สุด ช่วงเวลาที่เราเศร้าสุดๆ เราไม่รู้จะทำอะไร มันมืดมนไปหมด จึงหันหน้าเข้าหาธรรมะ เอาธรรมะมาเป็นที่พึ่ง เพื่อรวบรวมสติและคิดหาทางออก คงเป็นเพราะกรรมเก่า ที่เราเคยทำกับเขาไว้ หลังจากตั้งสติได้ เราพยายามไปเรียนเพิ่มเติม เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ และปรับปรุงร้านอาหารที่ทำอยู่ ซึ่งเหมือนฝันจะเป็นจริง การขายออนไลน์ทำรายได้ เหนือความคาดหมาย ร้านอาหารขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เราคิดว่าคงเป็นการแก้กรรมหนี้สิน จึงทำให้เรามีสติในการแก้ปัญหา ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นมาก เรามีรายได้มากเพียงพอสำหรับจ่ายหนี้ทุกคน และจ่ายหนี้ธนาคารได้เยอะมากถึง4 เท่า จากที่ธนาคารเรียกเก็บ และเราคิดว่ารายได้เราควรจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเราสามารถแก้ปัญหาหนี้สิน จากการถูกโกงในครั้งนี้ได้จนหมดสิ้น ท่านผู้ฟังครับ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีแต่คนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา มันเป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ครอบครัวเจ็บป่วยตลอด 3 วันดี4 วันไข้ เรื่องแบบนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า มีวิธีแก้กรรมนี้ได้ เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น เคยทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีตจงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ก็แลกเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ขอย้ำนะครับ ทำให้บ่อยๆ มากๆ ที่โบสถ์ และเป็นโบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระก่อนครับ โดยนั่งคุกเข่า พนมมือกำเหรียญอยู่หน้าโบสถ์ แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรมเคยโกง และยักยอกทรัพย์สินของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไป จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้บอกชื่อพระประธาน ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกขออโหสิกรรม จากนั้นนะครับ ก็นำเหรียญนั้นหรือปัจจัย ไปใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด โดยเชื่อว่าเหรียญคือสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรม หากใครที่เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ว่า ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตที่ติดขัดต่างๆ เป็นรายวัน ทำการงานอะไรก็ไม่ราบรื่น ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้น น่าจะเป็นผลมาจากเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวาง ดังนั้นก็ให้เราขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ อาจจะว่าก่อนนอน หรือหลังทำบุญก็ได้ครับ ซึ่งเป็นบทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม ว่าตามดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวัตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า ได้พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอมีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป คิดนึกปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เทอญ ท่านผู้ฟังครับ การที่ใครสักคนจะเป็นหนี้นั้น มันต้องมีสาเหตุหลายๆอย่าง รวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วย บางคนอาจเกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และมีนิสัยที่ชอบเอาเงินในอนาคตไปใช้ก่อน โดยคิดว่าจะสามารถจ่ายคืนได้ หรือบางคนอาจเป็นหนี้ เพราะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหนี้จากสาเหตุอะไร สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเหมือนกัน นั่นก็คือ การต้องจ่ายหนี้ครับ เชื่อว่าในเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่ว่าใช่ทุกคนที่จะสามารถจ่ายหนี้ได้ไหว บางคนเป็นหนี้น้อย ดอกเบี้ยถูก ก็สามารถจ่ายหนี้ไหว แบบนี้ก็ดีไป แต่สำหรับบางคน นอกจากหนี้จะเยอะแล้ว ยังต้องมาเจอกับดอกเบี้ยแสนโหดอีก ซึ่งบางครั้งก็อาจทำให้หลายคนจ่ายหนี้ไม่ไหว แต่ทุกปัญหามีทางออกอย่างแน่นอนครับสำหรับคนที่จ่ายหนี้ไม่ไหวจริงๆ วันนี้เรามีแนวทางแก้ไขมาฝากกันครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแนวทางที่สามารถแก้ไขได้ 100% แต่หากเป็นแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้เลยทีเดียว ถ้าอยากจ่ายหนี้ไหวทำตามนี้เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 คือให้หยุด สิ่งแรกที่ควรทำ หากจ่ายหนี้ไม่ไหว ก็คือการหยุด ซึ่งสิ่งที่ควรหยุดเป็นอันดับแรกเลย คือการหยุดสร้างหนี้เพิ่มครับ เช่นเปิดรับบัตรมาหมุนเพิ่ม หรือไปกู้นอกระบบ เพราะจะทำให้หนี้เพิ่มมากขึ้นไปอีก และนอกจากนี้ ควรหยุดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อที่จะได้ใช้หนี้ไหวมากขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 2 สำรวจ หลังจากที่หยุดสร้างหนี้แล้ว และหยุดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นแล้ว สิ่งที่ควรทำต่อไป ก็คือการสำรวจหนี้ของเราว่ามีอะไรบ้าง มียอดหนี้เหลือเท่าไหร่ และหนี้แต่ละก้อนมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้รับรู้ปัญหา และรู้ว่าควรปิดหนี้ก้อนไหนก่อน รวมถึงควรสำรวจการใช้เงินของตัวเอง ด้วยการทำรายรับรายจ่าย เพื่อที่จะได้ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และสุดท้ายก็คือ การสำรวจทรัพย์สินของเรา ว่ามีทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นหรือไม่ ซึ่งถ้าหากไม่จำเป็น ก็อาจจะนำไปขายเพื่อเงินมาจ่ายหนี้ได้ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปเสียดายครับ ขั้นตอนที่ 3 คือจัดการหนี้ การจัดการหนี้ สามารถทำได้หลายวิธีครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการเป็นหนี้ของเรา และแต่ละวิธี ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ถ้าจ่ายหนี้ไม่ไหว เราอาจรวมหนี้เป็นก้อนเดียว การรวมหนี้ คือการนำหนี้หลายๆก้อน มารวมกันเป็นก้อนเดียว โดยกู้เงินจากสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า มาปิดหนี้ที่มีทุกก้อน เช่นจำนองบ้าน กู้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือกู้สินเชื่อทะเบียนรถ มาปิดหนี้บัตรเครดิต ซึ่งวิธีนี้ จะช่วยให้เราจัดการหนี้ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะจะรวมหนี้ทุกก้อนมาผ่อนทีเดียว แถมยังช่วยลดดอกเบี้ยไปได้อีกด้วย และขั้นตอนสุดท้าย คือการปรับโครงสร้างหนี้ หากเราไม่สามารถหาเงินมาจ่ายหนี้ได้ทัน หรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินบางอย่าง ที่ทำให้จ่ายหนี้ไม่ไหว หมุนเงินไม่ทัน ขอแนะนำให้ลองปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารก่อน เพราะการปรับโครงสร้างหนี้ จะช่วยลดยอดผ่อนต่อเดือน และช่วยเพิ่มระยะเวลาการผ่อนให้เราได้ครับ เช่นจากเดิมผ่อนเดือนละ 8,000 บาท เมื่อปรับโครงสร้างหนี้ ธนาคารอาจจะลดให้ผ่อนไปเดือนละ 2,000 บาทไปก่อน หลังจากที่เราสามารถจ่ายไหวและตั้งตัวได้แล้ว ก็อาจกลับมาผ่อนเหมือนเดิมก็ได้นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าเราเป็นหนี้จนจ่ายไม่ไหวแล้ว อย่าลืมว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออก ให้ตั้งสติให้ดี เผชิญหน้ากับมัน และขยันศึกษาหาข้อมูลอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง เราจะสามารถเอาชนะมันได้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม ควรรู้จักการวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากเราไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ก็ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือเราควรจะเก็บออมไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้ว่าที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลยครับ
อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ